ก็ต้องขอกราบสวัสดีครับ ผมไอ้กันในรายการแอสซัสเกมเมอร์นะครับ ก็จะมาเล่นเกมนี้กันนะครับผม แต่ลืมชื่อมันละ อ่ะ ก็มาเล่นกันเลยนะครับ ไป ออกจากประตูนี้ก่อน เจอเด็กเขียว เจอเด็กเฟเฟ่ รู้จักเจอเด็กเฟเฟ่ เจอเด็กเฟเฟ่ รู้จักเปล่า เจอเด็กเฟเฟ่ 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 นี่ ขึ้นมาดิ ขึ้นมา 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 ตี ขวา นี่ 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 ไป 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 ตุ้ม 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 ไอ้ของกูเป็นไงไอ้สัตว์ ดู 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 HP ผมนิดเดียวเอง เอ้ย ฟ้าไปไหนวะ เร็วๆ ดิวะ เดี๋ยว เดี๋ยว อ๋อ อ๋อ ตายแล้วเนี่ย มึงเห็นกูตายไหมเนี่ย เออ ตื่นเลยเหรอ มา ขวาน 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 เอาเล่นด้วยดิ จุดอัด จุดอัด จุด โอ้ย โอ้โห ยิงรัวๆ เลย โอ้ย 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 เพื่อนกูตาย อ่ะ โอ้โห ไม่ปาลูก โอ้ย โอ้ย กูตายเลยสัตว์ โอ้ยเนาะ กูแล้ว อัปเกรด จะอัปเกรดของกู มึงเจอกูแน่ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวมึงเจอกู มึงจะดับอัพเลเวล 3 กูแน่ ไอ้สัส เอาซะกูเป็นกะหล่ำดองเลยไอ้เหี้ย เอาปืนกูไปเด็กหน่อยละกัน เราต้องมีเพื่อนนะครับผม งั้นมาเล่นด่านนี้ก่อนแล้วกัน ด่าน 6 เอาไป โก โอ้ โอ้ มานี่ลูก ไม่ใช่แล้ว ขอบคุณที่เปิดให้ เอา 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 One boy band go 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 go. มาตรงนี้ครับ One boy band go. ขอหน่อย ขอ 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 มึงเล่นปืนให้เขาไหมวะ เตียงแม่ง สะพาน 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 ข้ามไปให้น้อง เออ เอ๊ะ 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 วะ ไป มึงไปไหนวะ โอ้ย กูละเบื่อชิบหายเลยเนี่ย ไป เออ ไปแล้ว เออ ระวัง โอ้ย เข้ามา เข้ามา โอ้ย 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 ไอ้เหี้ยนี่ ด่านนี้จะได้เงินไม่น้อยกว่า 3,000 นะ โอเค ไป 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 จ้า จ้า ดีดา ดีดา จ้า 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 ดีดา ดา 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 100 เหมือน โอ้ รู้จักเปล่า เจเด็ดเฟดเฟ่ เจเด็ดเฟด ไอ้นี่ต่อยเฮียแม่งน็อกเลย อ๋อ ต่อยเฮียแม่งน็อกเลย บั๊ก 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 โอเค ไป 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 go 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 ยอด อะไร เพื่อนกู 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 ไอ้สัส นี่ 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 โอ้ย ไอ้เหี้ยนี่ Help me help me ด้วย ช่วยฉัน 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 ไม่ใช่ไม่ฆ่าฉันเลยเหรอไอ้สัส ช่วยฉันนั่นแหละ กูไม่ help me มึงหรอก ไอ้เหี้ย โอ้โห ไร้ประโยชน์ ไอ้เหี้ย สนใจ แข่งขันครับ พร้อมกับระเบิดนะครับ ระเบิด เจ็บหัวมาก ต้องรอระเบิดครับ โดดข้ามสิ่งกีดขวางเลยวะเนี่ย โอ้ย ได้ 1,000 เอง โอ้ย มีสุขกันทุกคนแล้วใช่ไหม ไป โอ้ย ข้างบนลงมา เพราะว่าไอ้ระเบิดนั้นวิ่งเร็วที่สุดแล้วนะครับ เป็นเส้นเป็นที่เร็วที่สุดแล้วนะครับ แต่ว่าคือผมมี สั้นกันเลยนิดนึง เออ มันสู้หวันนะ เพราะมันคมกริบแล้วมันวันหมดไอ้นะ นี่ก็คือหมดตัวนะครับ โอ้โห ไปเลย กระเป๋ายิง เออ มัน ระเบิดไป ระเบิดไป ไป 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 โอ้ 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 อกฉันและฉันกลัวเธอ ไม่มีวันได้พบเธอ ที่แสงไฟสว่าง ที่ทำให้เธอรู้ว่าเธอ เธอมีใจ แต่มันของฉันรักเธอ ถึงวันนี้ฉันก็ เอ้ย ใครมึงยิงนะพ่อมึงเหรอ ก็วันนี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ไว้คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ ซับสไครบ์ไม่ต้องก็ได้